วันนี้มีหอยไหมแม่ค้า
มีค่ะ
หอยจูบบ้านเฮาเนี่ยแหม
มีปลา
เอาเสือไปแกงใส่ บักเออใส่บักเออ เด่นบ่ เอ้ยกบตัวนี้ เออเอาหอยจูบเครื่องโลก โอ้ยมีแต่แนวอยากจะซื้อไปที่นี่ เอาทีเฉพาะอยากกินนั่นแหละ <laughs> โอ้วันนี้ตลาดทำไมเงียบจังอะ วันนี้วันอาทิตย์มันน่าจะเยอะกว่านี้นะ โอ้ ซื้อของซื้อหอยได้แล้วพี่น้องแล้วก็ไปซื้ออย่างอื่น ให้เผื่อคิดวันอื่นมั่ง ตลาดคนน้อยวันนี้วันอาทิตย์ หรือว่าเขายังไม่ตื่นวันอาทิตย์เขายังไม่ตื่น วันนี้จะมาหาซื้อ มุมนี้หาซื้อ ซื้อปูซื้อปูเค็ม ปูเค็มขายยังไงเนี่ย เอาบ่เอาบ่หลายดอกอ๋อเห็นแล้วเห็นราคาแล้วร้อยยี่สิบ ได้ปูไปครึ่งโล มาเดินง่ายๆไม่ได้เดินตลาดโดยชมตลาดหรอกครับผมมาซื้อของแล้วก็กลับเลย ไม่ได้ดูชมตลาดอันหรอก